คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จัดงานวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น สี่ อาคารวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้มีการถวายราชสมัญญา พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย แด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม และการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญ และคุณูปการต่อวงการแพทย์แผนไทย กระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทยตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย อันเป็นภูมิปัญญาประจำชาติที่มีมาช้านาน สร้างกระแสและกลไกผลักดันในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ในระบบบริการสุขภาพ ระบบเศรษฐกิจ และการพึ่งตนเองของสังคมไทย เปิดโอกาสให้ส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชน ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบรมฉายาธิสลักษณ์และพิธีถวายราชสดุดีเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม แห่งพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติแก่ศิษย์เก่าแพทย์แผนไทยดีเด่น หมอพื้นบ้านดีเด่น ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อคณะแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก พิธีมอบใบรับรองการต่ออายุหมอพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีการแสดงเทิดพระเกียรติยศ ชุดการแสดงเทิดพระเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่ สาม พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย การประกวดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย และนิทรรศการจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน คณาจารย์นักศึกษา และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
ไปนางยุทธยาอัมพาวันปลัดพี่เลี้ยงประจำหลักสูตรโรงพยาบาลนาเดียค่ะ มาสุวรรณภูมิค่ะ
ผู้ใดซื้อการ
นี่คือ สิบท่านที่เป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ผู้นี้บอก